สวัสดีครับ พบกับวิชาอูคูเลเล่ วิชาเพิ่มเติมของมอต้น วันนี้จะมารู้จักสัญลักษณ์ที่ใช้กับอูคูเลเล่กันครับ เครื่องหมายและสัญลักษณ์เนี่ย tab จะเป็นลักษณะเป็นเส้นนะครับ เส้นตรงเขียน T A B กำกับไว้ เวลาเราดูเราจะดูจากเส้นบนลงด้านล่างนะครับ จากเส้นที่หนึ่งเนี่ยสาย A นะครับ อยู่ด้านล่าง ต่อมาเป็นสายมี สายโด และสาย G เห็นไหมว่ามันสวนทางกันกับ tab tab เนี่ยสาย G จะอยู่ล่างสุดของ tab แต่ความเป็นจริงสาย G จะอยู่ด้านบน เพื่อให้นักเรียนง่ายต่อการอ่านว่าเวลาเรามองโน้ตเราจะมองจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนนั่นเอง สัญลักษณ์ต่อไปสัญลักษณ์ตัวเลข ตัวเลขจะใช้กำกับเฟดที่เกิดขึ้นอยู่บน tab จะเขียนทับตรงสาย tab เลขสามก็คือเฟดที่สามสายที่สองนะครับ เลขหนึ่งก็คือเฟดที่หนึ่งสายที่สองตามตัวอย่างนะครับ เลขศูนย์คือดีดสายเปล่า และเลขสองก็ให้ดีดเฟดที่สองสายที่สามนะครับ อ่านตามเฟดเลย วิธีการดูก็ดูแบบนี้นะครับ ตัวเลขจะบอกเฟดนั่นเอง อย่างรูปนี้ที่ครูกำหนดให้เนี่ยด้านบน นักเรียนจะเห็นว่ามันอยู่ตรงข้ามกัน สาย G ในขณะที่เราเล่น มันอยู่ด้านบน แต่สาย G ในแท็บจะอยู่ด้านล่างสุด เวลาเรามองจากข้างล่างขึ้นข้างบนมันง่ายต่อการอ่านนะครับ อ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกัน